ค่ะวันนี้น้องโฟจะมารีวิวปรินเตอร์รุ่น L14150
เย้วันนี้นะครับป๊าป๊านะก็สั่งปรินเตอร์เป็น All-In-One นะ รุ่นนะครับ L14150 นะครับผมนะครับตัวนี้นะ ราคาที่สั่งซื้อมานะราคาที่เขาเปิดตัวอยู่เนี่ยอยู่ประมาณ17,500นะแต่ว่าอันนี้คือผมได้ส่วนลดรายเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ 15,000 15,700ประมาณนี้นะครับลดไปประมาณเกือบ2,000นะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับว่าข้างในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับผมนะครับยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับ ครับตอนนี้ก็แกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับก็จะเห็นตามภาพนี้เลยนะอันนี้ผมยังไม่ได้เปิดเครื่องออกมานะเดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ก่อนนะครับผมนะครับอันดับแรกเลยที่เราเปิดกล่องมาเราจะเห็นตลับหมึกครับตลับหมึกเนี่ยจะมีสีดำนะครับผมเป็นรหัสเบอร์001นะครับเป็น BK นะครับ1อันแล้วก็เป็น001เหมือนกันนะเป็น C นะครับรหัสเป็นโค้ด C นะ Grey นะครับ1อันนะครับ แล้วก็เป็น 001นะครับเป็นโค้ด M นะมาเจนต้าอีก1กระปุกนะครับแล้วก็เป็น001เป็น Y นะ Yellow เหลืองนะครับผมนะครับ อีก1กระปุกทั้งหมด4กระปุกนะครับแล้วก็มีชุด สายโทรศัพท์ให้นะครับตัวนี้จะสามารถใช้งานแฟกซ์ได้ด้วยนะครับผมนะครับ แล้วก็มีสาย AC ให้สายปลั๊กนะครับแล้วก็มี USB 2.0 ให้1เส้นนะครับผมนะครับตัวเครื่องเนี่ยสามารถใช้ Wi-Fi ได้นะครับผมนะครับมี Wi-Fi ต่อแลนได้ด้วยนะอยู่ข้างหลังนะเดี๋ยวลองแกะข้างในดูว่าเป็นยังไงนะครับผมนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะแกะพลาสติกสีฟ้านี้ออกนะแกะออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะ เจ้าตัวที่เป็น เทปอะครับติดเต็มเครื่องไปหมดเลยครับ <laughs> ลอกกว่าจะหมดที่ใช้เวลาพอสมควรนะครับผมนะครับก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมด้านหน้าก็จะมีปุ่มนะครับ3ปุ่ม1 2 3นะครับผมนะครับแล้วก็มีตัวนี้นะเป็นแท้งอยู่ด้านหน้าเลยนะบอกปริมาณของระดับสีนะครับผมนะครับก็จะมีทั้ง4สีแต่อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่นะครับผมนะครับ รอบๆข้างๆเนาะก็จะประมาณนี้ ด้านข้างนี้เป็นตัวซับหมึกนะถ้าเต็มก็เปลี่ยนได้นะครับด้านหลังตรงนี้นะครับเลื่อนขึ้นมานะครับเพื่อที่เราจะสามารถใส่กระดาษ A3 ได้นะขนาดใหญ่เลยนะตรงนี้นะครับ อันนี้คือของ A3 นะครับแล้วก็เก็บแบบนี้ได้นะครับผมนะครับ โอเคข้างหลังนะครับผมข้างหลังพอเรามาถึงข้างหลังตรงนี้นะครับเราจะเห็นช่องโทรศัพท์ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นช่องสำหรับเสียบสายในส่วนของ สายไฟนะครับแล้วก็จะมี USB ตรงนี้แล้วก็จะมีสายแลนอยู่ตรงนี้นะนี่ครับ จะมีสาย USB ตรงนี้นะครับแล้วก็สายแลนอยู่ตรงนี้นะครับโอเคก็จะประมาณนี้เองนะด้านหลังไม่มีอะไรนะครับผมนะครับ ส่วนด้านบนนะเครื่องรุ่นนี้นะครับจะสามารถซีล็อกแบบ2ด้านโดยอัตโนมัติได้เลยนะครับผมนะครับผมยังไม่เคยใช้นะเดี๋ยวลองใช้งานกันดูว่าเป็นยังไงนะครับตรงนี้ก็เอาไว้สำหรับสแกนนะครับเปิดขึ้นมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เปิดแบบนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ เวลาเราใส่กระดาษนะ เวลาเราจะสแกนก็คือเราต้องชนมุมตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ สามารถสแกนได้สูงสุดก็คือ LGL เลยนะเนี่ยนะครับ 13 นิ้ว นะครับคูณ 8.5 นะ ยาวสุดเลยนะ ได้แค่นี้นะครับ A3 ยังไม่ได้นะครับผมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ตัวหน้าปัดสามารถพลิกขึ้นมาได้นะครับโอ้หนืดนะครับ นุ่มเลยนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะ สามารถพลิกขึ้นมาได้แบบนี้ ปรับองศาได้นะครับ แล้วก็วิธีการที่เราจะยกเจ้าตัวข้างๆนี้ขึ้นนะครับ ข้างๆเนี้เขาจะมีล็อกอยู่ข้างๆแบบนี้นะครับ เราดึงขึ้นมาทีหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะลองดึง แล้วสังเกตตรงนี้นะ เราดึงขึ้นมาทีหนึ่งนะครับ ครับ มันจะตั้งนะ ดึงขึ้นมาอีกทีหนึ่ง นะครับ มันจะลงมาแค่นี้ แล้วก็ดึงขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะลงมาปิดนะครับอ่ะเดี๋ยวลองให้ดู step ใหม่ ตอนแรกไม่รู้นะ ไปดึงอย่างเดียวเลย ไปยกอย่างเดียวเลยนะครับ อ่ะยกขึ้นมาก่อนนะครับ รอบหนึ่งนะครับ อย่างนี้ ครั้งที่ 1 จะตั้งเยอะนะครับ จะสามารถเข้าไป เช็คดูหรือว่าจะหยิบกระดาษที่ติดอะไรได้นะครับ ครั้งที่2นะครับ ยกขึ้นครั้งที่ 2 ก็จะมา step นี้นะครับ พอยกขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะคือปิดนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องนะครับ แต่อันนี้ผมยังไม่โหลดหมึกนะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยจะมีวาล์วปิดนะ คือตรงนี้ผมว่ามันดีนะ แต่ก่อนผมใช้เป็น T60 นะ คือถ้าเราไม่ใช้นานๆนะครับ เราต้องไปซื้อไอ้ตัวที่มันเหมือนกับว่า ตัวปิดหมึกอะครับ ที่เวลาเราหมุนปุ๊บมันจะไปทับสายหมึกให้มันแบนนะครับ ไม่ให้หมึกมันไหลย้อนกลับมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นวาล์วนะครับ แบบนั้นนะ เนี่ยเวลาเราขนย้ายนะครับ ก็ให้เราปิดไว้แบบนี้นะ เนี่ยครับตามคู่มือก่อนใช้เราก็ต้องเปิดวาล์วแบบนี้ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ครับก็โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเสียบปลั๊กดูก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดเครื่องลองกันดูนะครับ คืออันนี้ผมบอกเลยว่าผมก็ยังใช้ไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดดูแล้วก็เดี๋ยวลองใช้งานดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ใช้สายของเขานะที่เขาแถมมาให้นะครับ ตัวนี้นะ เสียบไว้ข้างหลังเครื่องเลยแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันครับ ครับโอเคครับ ก็ตอนนี้เสียบปลั๊กแล้วนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการยกฝาขึ้นมา แล้วก็ใส่หมึกน้ำหมึกเข้าไปก่อนนะครับ โดยการยกตรงฝานี้ขึ้นนะครับ แล้วก็เปิดตรงนี้ครับ แบบนี้นะ เปิดฝั่งนี้ออกมาแบบนี้นะครับ ผมนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะครับ เปิดแบบนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฝาปิดนะครับ ผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเติมเป็นหมึกสีดำนี้เข้าไปก่อนนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมตัดเลยดีกว่านะครับ ตัดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ พอตัดเสร็จนะครับ ก็ ยกขวดขึ้นมานี่เป็นหมึกสีดำนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการ เติมนะครับ ก็เปิดหัวออกมาแบบนี้นะครับ ขวดดูดีมากอะ โอเค นะครับ ก็เปิดฝานี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ คว่ำลงไปนะครับ ให้ตรงตามร่องของเขานะครับ ไม่ต้องบีบขวดนะครับ แค่กดลงไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราดูตัวข้างล่างตรงนี้นะ หมึกกับมันจะลงไปเองนะครับ นี่ครับตอนนี้หมึกเริ่มเข้าไปแล้วนะครับ เนี่ยจะสังเกตแต่ผมลดระดับกล้องนะครับ นี่ครับจะสังเกตว่าหมึกตอนนี้เริ่มเข้าไปแล้วเราไม่ต้องไปบีบขวดนะครับ จะได้ยินเสียงแบบน้ำไหลนะเนี่ย ครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเติมประมาณขีดที่1 2 3แล้วก็สักครึ่งหนึ่งนะไม่ต้องเต็มปิ่มนะครับผม เดี๋ยวเติมนะครับแล้วก็เติมแบบนี้ให้ครบทั้ง4สีเลยนะเดี๋ยวค่อยเปิดเครื่องกันนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมจะเติมแค่ครึ่งเดียวนะพอแล้วนะครับ พอแล้วครับเยอะเกินนะครับ ก็ประมาณนี้ไม่มีเลอะเลยนะขวดก็ทำมาดีมากเลยนะครับ ยกขึ้นมานี่แบบไม่มีเลอะเลยนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวเราปิดเก็บเหมือนเดิมแล้วก็เติมเงี้ยให้ครบทั้ง3สีที่เหลือเลยนะครับผมเติมให้ครบเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมจะยกฝาลงนะยกฝาลงก็เหมือนกันครับยก2ครั้งนะครับครั้งแรกมันจะค้ำอย่างนี้นะยกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดเปิด ครับตอนนี้เปิดเครื่องแล้วนะครับ แล้วก็ต้องเช็คด้วยนะว่าไอ้ตัวล็อกสีฟ้าๆตรงนี้ครับต้องพับไปอยู่ข้างในนะอย่าเอาขึ้นมาข้างบนนะครับผมนะครับเพราะว่าตอนนี้เราจะกำลังจะ set up แล้วก็ใช้งานนะครับผมนะครับ พอเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับมันก็จะให้เลือกภาษานะผมก็เลือกภาษาไทยนะครับ ก็แตะทีหนึ่ง touch screen ลื่นอยู่นะครับลื่นโอเคเลยครับ นะครับแล้วก็เลือกภาษาไทยนะครับภูมิประเทศนะครับ ออมแสงเราปิดไปนะตั้ง standard ไปก่อนนะครับยังไม่ใช้นะครับวันที่ก็ตั้งเป็นวันเดือนปีเนาะ นะครับอันนี้ผมตั้งไว้แล้วนะ17 เดือน 4 23นะครับเลือกเป็น24ชั่วโมงแล้วก็เวลานะครับ3 ทุ่มนะโอเคตอนนี้นะครับเครื่องกำลังประมวลผลนะครับหลังจากที่เราตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะครับหน้าจอมันจะขึ้นว่าดูเริ่มต้นที่นี่นะพอขึ้นแบบนี้ปุ๊บให้เรากดปุ่มตัวเครื่องหมายตกใจนะครับค้างไว้5วินะครับผมนะครับ1 2 3 4 5นี่ครับ นะครับแล้วก็จะขึ้นว่าเมื่อเติมหมึกต้องแน่ใจว่าไม่ได้บีบขวดหมึก หมึกอาจกระเด็นนะครับอันนี้ก็คือเขาบอกเป็นข้อความบอกนะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อเพราะว่าตอนนี้เราเติมหมึกเข้าไปแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ เริ่มต้นเตรียมการใช้งานให้แน่ใจว่ามีน้ำหมึกเต็มถังนะครับผมก็กดโอเคนะครับ ก็รอประมาณ10นาทีนะให้เขาทำการโหลดหมึกเข้าไปก่อนนะครับผมนะครับ ครับตอนนี้เสร็จแล้วนะสีหายไปประมาณเกือบครึ่งขีดนะเนี่ยหายไปเยอะเลยนะครับแล้วก็ โอเคหลังจาก10นาทีนะครับที่เครื่องเขาทำงานนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาอีกหน้าจอหนึ่งแล้วนะครับว่าเตรียมใช้งาน เรียบร้อยแล้วดำเนินการต่อเพื่อปรับการพิมพ์นะครับผมก็จะกดตรงนี้นะ ทีหนึ่งนะแล้วก็ปรับเครื่องพิมพ์เพื่อให้แน่ใจถึงคุณภาพการใช้งานของเครื่องพิมพ์โอเคนะครับปรับแนะนำนะครับ แล้วก็พิมพ์ รูปแบบตรวจสอบหัวฉีดเพื่อตรวจสอบว่าหัวฉีดไม่อุดตันนะครับผมเข้าใจว่าอาจจะต้องใส่ในส่วนของกระดาษเข้าไปแล้วนะครับกระดาษนะครับเราก็เลื่อนตัวฐานนี้ออกมานะอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็เนี่ยครับใช้บีบตรงนี้นะตรงนี้มันจะล็อกตายเลยนะครับขันไม่ออกนะใช้บีบอันนี้ออกมาก่อนนะแล้วก็ใส่กระดาษเข้าไปนะเดี๋ยวผม test ก่อนนะครับแล้วก็ใส่ให้พอดีนะครับ ถ้ามันโก่งอะไรก็อันนี้เอาให้พอดีแบบนี้นะแล้วก็ใส่เข้าไปครับปุ๊บนะครับแล้วผมก็จะกดตรงนี้นะ กดว่าพิมพ์นะครับ ใส่กระดาษ A4 โอเคเมื่อกี้เราใส่ไปแล้วกดไปทีนึงนะครับ กดตรงนี้ออกมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรารอกระดาษออกมานะ สักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เขากำลังเทสหัวพิมพ์เข้าใจว่าน่าจะพิมพ์ไอตัวขั้นบันไดที่เป็นสีนะ ลองดูสีว่าจะออกไหม ตอนนี้สีออกมาแล้ว นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับเขาก็จะบอกให้เราตรวจสอบรูปแบบตัวสีนะว่ามันขาดหายไหมนะครับหรือว่าครบแบบนี้นะครับตรวจสอบดูว่าเป็นยังไงนะครับ ผลที่ออกมาก็โอ้ชัดว่า <laughs> โอ้ชัดเลยครับเนี่ย นะครับใช้ได้ครับไม่มีขาดไม่มีอะไรเลยนะครับก็ ถือว่าโอเคนะครับตอนนี้หน้าจอขึ้นมาพร้อมใช้งานแล้วหน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับนี่หน้าจอก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะ ขึ้นมาเป็นเมนูนะเนี่ยถ่ายเอกสารสแกนนะครับแฟกซ์นะครับ แล้วก็การบำรุงรักษาตั้งค่านะครับตอนนี้ Wi-Fi ยังไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวผมจะลองต่อ Wi-Fi ดูนะครับผมนะครับกดตรงนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ แล้วกดตั้งค่านะครับผมแล้วก็เลือก Wi-Fi ได้เลยโอเคเดี๋ยวผม ขอจับคู่ Wi-Fi เจ้าตัวเครื่องพิมพ์อันนี้นะครับWi-Fi ที่บ้านนะครับเดี๋ยวลองมาพิมพ์กันดูสั่งผ่านมือถือกันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคตอนนี้ก็จับคู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับพอเรา กดเข้ามานะครับเครื่องมันก็จะมาหน้าต่อมาก็คือว่าให้เรานะครับทำการติดตั้ง Epson Connect นะเดี๋ยวผมกดโอเคไปเลยนะผมจะติดตั้งนะครับ ก็จะกดปึ๊บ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 โอเคผมอนุญาตนะครับแล้วก็กดเลือกภูมิประเทศใช้ผลิตภัณฑ์นี้ในอนาคต ครับก็เลือกประเทศไทยนะ โอเคนะครับก็อันนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราลองเล่นดูลองสั่งปริ้นกันดูนะครับผมนะครับ ครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองปริ้นรูปดูนะครับผมก็ใช้เป็นกระดาษ 4x6 นะครับนี่เป็นกระดาษ glossy นะเนี่ยครับกระดาษคุณภาพนะครับแล้วก็มาใส่ข้างหลังเนาะอันนี้ก็คือเป็นฐานข้างหลังที่เอาไว้ใส่พวก A3 นะครับหรือว่า A3 พันนะครับส่วนตรงนี้เอาไว้ใส่กระดาษที่เอาไว้ Copy นะหรือว่า Xerox นะครับเขาจะหมุนเข้าไปแบบนี้นะแล้วเขาจะมาออกตรงนี้ด้านล่างแบบนี้นะครับผม พอถึงเวลาที่เราจะต้องทำการซีล็อกแบบว่า2หน้าเนี่ยเราก็ยกอันนี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับมันก็จะหมุนออกมาตรงนี้แล้วก็หยิบออกมาสลับนะครับง่ายไม่ต้องมานั่งแบบพลิกไปพลิกมานะครับผมนะครับ แล้วก็ซีล็อกปุ๊บมันก็จะมาออกด้านล่างตรงนี้เลยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะทำการลองปริ้นในกระดาษ photo นี้ดูนะ อ่ะเดี๋ยวผมใส่เข้าไปนะครับปึ๊บ โอเคอย่างนี้นะผมก็จะหนีบกระดาษไว้แบบนี้นะครับแบบนี้เลยนะแล้วเดี๋ยวผมจะมาสั่งที่ตัวปริ้นนะครับ โอเคตอนนี้เครื่องพิมพ์ก็พร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองสั่งปริ้นดูนะครับผมนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นรูปเจ้าลาเต้นะแล้วผมจะลองสั่งปริ้นดูนะครับ กด select นะครับแล้วก็กด next นะครับผมนะครับ กดเข้ามานะครับถ้ายังไม่เจอปรินเตอร์นะให้เรากดตรงนี้ก่อนนะแล้วก็ไปเลือกที่บ้านนะครับแล้วก็เลือกที่ local นะแล้วก็สแกนหานะครับมันจะเจอปรินเตอร์แบบนี้นะเพราะตอนแรกที่เราจับคู่ปรินเตอร์เรากับ Wi-Fi ที่บ้านนะครับมันก็จะอยู่ในวงแลนเดียวกันนะพอเวลาเรา search มันจะเจอแบบนี้นะแล้วก็กดเลือกไปทีหนึ่งแค่นี้เองครับผมแล้วก็เลือกตัว Keep Use Epson iPrint นะคือมันสามารถใช้ได้2แอปนะถ้าพี่ๆท่านไหนไม่ใช้แอปนี้ก็ใช้เป็น Smart Panel ก็ได้นะครับ Epson Smart Panel นะแต่ผมใช้อันนี้เนาะ นะครับแล้วกด done ไปนะแล้วผมจะสั่งปริ้นนะ เดี๋ยวมาลองดูปริ้นนะครับ ไปแล้วนะครับตอนนี้ นะครับตอนเมื่อกี้เราใส่กระดาษไปแล้วนะตอนนี้กระดาษก็ข้างหลังก็ขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะพิมพ์ออกมาแล้วนะครับ อ่ะรอสักครู่ครับ รูปกำลังออกมาแล้วนะครับแต่ผมจะบอกทริคนิดนึงนะครับตอนที่เราเลือกรูปเสร็จนะครับมุมเนี้ยนะครับตอนเราสั่งปริ้นเสร็จเลยเนี่ย standard เนี่ยเขาอ่ะจะออกมาที่เขาจะดึงคือกระดาษมันใส่ได้2ที่ใส่ตรงนี้กับข้างหลังใช่ไหมครับตัวเวลาเราปริ้นนะครับมันสามารถเลือกได้นะเนี่ยครับถ้าเราเลือกอัตโนมัติเนี่ยมันจะเลือกที่ตัวนี้มานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือก rear tile ก็คือกระดาษจากด้านหลังนะมันก็จะพิมพ์กระดาษที่เราใส่เข้าไปด้านหลังแล้วก็ออกมาเป็นรูปแบบนี้เลยนะเนี่ยครับ รูปก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะถือว่าชัดทีเดียวนะครับเนี่ยนะครับอันนี้คือผมสั่งปริ้นจากตัวโทรศัพท์นะเดี๋ยวผมจะลอง สั่งปริ้นจากตัวอีเมลดูบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะครับ ครับโอเคครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะลองทำการ ถ่ายเอกสารนะนี่ผมใส่ไป2แผ่นนะครับผมนะครับก็แล้วก็มีกระดาษอยู่ข้างในนี้ด้วย นะครับ ก็มีกระดาษอยู่นะ2แผ่นพอดีเหมือนกันนะครับผมนะครับ ขั้นตอนก็ง่ายมากๆเลยครับผมนะครับก็เราก็กดเข้าไปที่ในส่วนของอ่ะเดี๋ยวผมตั้งกระดาษเป็น A4 ก่อนนะครับโอเคครับ ก็เข้าไปในส่วนของถ่ายเอกสารนะครับเราก็เลือกว่าจะเอาเป็นขาวดำหรือสีนะเดี๋ยวผมจะเอาเป็นขาวดำแล้วกันนะครับผม1ด้านนะหรือว่าจะปรับเป็น2ด้านก็ได้นะเนี่ยครับมันจะขึ้นบอกนะครับ แนวตั้งแนวนอนนะครับคลิกยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวเราเอาแค่1ด้านนะครับผมแล้วกดตกลงนะครับผมนะครับ แล้วก็ กดถ่ายเอกสารนะครับผม โอเคครับ กด ครับ นี่ครับตอนนี้กระดาษที่เราทำการ ถ่ายสำเนาครับคือถ้าเราวางไว้กี่แผ่นเนี่ยมันจะดูดไปหมดเลยนะเนี่ยมันจะออกตรงนี้แล้วแผ่นนึงนะครับ อันนี้คือแผ่นแรกนะที่ผมถ่ายออกมานะครับอันนี้คือต้นฉบับนะครับอันนี้คือต้นฉบับนะครับเป็นอย่างนี้นะครับแล้วอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของที่เป็น ตัวสำเนานะครับผมนะครับนี่อย่างนี้นะแล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะที่ออกมานะนี่ครับเหมือนกับต้นฉบับเลย นะครับนี่เห็นไหมเป็นเอกสารก็คือนี่ก็เป็นเอกสารเหมือนกันนะก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายมากเลยนะครับถ้าเราซีร็อกซ์หรือว่าถ่ายสำเนาแค่แผ่นเดียวเราก็วางไว้ตรงนี้แค่แผ่นเดียวนะไอ้ตรงที่มันออกมาก็จะมาออกมาอยู่ตรงนี้นะหรือว่าถ้าเราต้องการถ่ายแบบว่า2หน้าเราก็เอาจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนแล้วก็กดถ่ายอีกรอบนึงมันก็จะออกมาเป็น2ด้านนะครับผมนะครับก็ง่ายมากๆเลยนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้นะแล้วก็ยังมีฟังก์ชันที่ เอาไว้ถ่ายเอกสารผ่านอีเมลด้วยนะครับผมก็ง่ายมากๆเลยเดี๋ยวผมลอง test ให้ดูก็ได้นะสักอันหนึ่งนะครับผมนะครับสมมติว่าเนี่ยครับก็ลงทะเบียนผ่านอีเมลเสร็จนะครับเนี่ยแล้วก็ส่งเขาจะมีอีเมลมาให้ครับตรงนี้ครับเราก็เข้าไปตรงตั้งค่านะเข้าไปที่ตั้งค่าที่หน้าจอเรานะแล้วก็เลื่อนไปที่ ตัวตั้งค่าทั่วไปนะแล้วก็เลือกนะครับผมเป็นตั้งค่าบริการเว็บเนี่ยครับ บริการเราก็กดไปที่บริการของ Epson Connect Team นะครับกดไปแค่นี้นะครับผมนะครับแล้วเขาก็จะมีอีเมลมาให้นะครับเราก็กดปริ้นออกมานะครับพอกดปริ้นเนี่ยตัวกระดาษเนี่ยเขาจะส่ง นี่ครับเวลาที่เรากดตัวที่หน้าจอเสร็จแล้วเนี่ยแต่ต่อตัวเครื่องต้องต่อ Wi-Fi ด้วยนะครับมันก็จะขึ้นหน้ามันก็จะปริ้นกระดาษแผ่นนี้ออกมานะครับขึ้นว่า Epson Connect Registration Sheet นะครับก็คือให้เราสแกนโค้ดตรงนี้แล้วก็ไปทำการลงทะเบียนนะครับผมนะครับแค่นั้นเองครับพอลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็เอาอีเมลที่ทาง Epson เขาให้มานะครับมาทำการปริ้นนะเดี๋ยวผมจะลองกดอันนี้ให้ดูนะครับอันนี้ของผมก็คือเป็นผมพิมพ์ว่า test นะครับแล้วผมลองกดส่งไปเลยนะแค่นี้ปุ๊บแล้วเดี๋ยวสักครู่นึงครับตัวเครื่องพิมพ์นะครับมันจะพิมพ์เองครับเนี่ยเดี๋ยวลองใส่ กระดาษเข้าไปแล้วเดี๋ยวรอสักแป๊บนึงครับนี่มันกำลังพิมพ์แล้วผมไม่ได้กดนะคืออันนี้ผมสั่งพิมพ์จากในส่วนของอีเมลนะครับนี่มาแล้ว นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับผมนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเวลาอยู่ที่ไหนหรือว่า อยู่ทำงานข้างนอกเนี่ยเครื่องพิมพ์ออนไลน์อยู่ใช่ไหมฮะเราก็กดสั่งพิมพ์ผ่านออนไลน์ได้เลยนะครับง่ายๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองสแกนเข้ามาดูบ้างนะครับคือแอปเนี่ยทั้ง3ตัวนี้ใช้ได้หมดนะ Epson iPrint ก็ได้หรือว่า Epson Smart Panel เดี๋ยวผมจะลองเป็น Epson Smart Panel นะครับก็เข้าไปตั้งค่าเหมือนเดิมก็จะขึ้นรูปปรินเตอร์ของเราขึ้นมาแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะกดสแกนนะครับผมก็จะใส่รูปอันเดิมที่ผมปริ้นออกมานะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเคลียร์กระจกก่อนนะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดนะปิดเสร็จผมก็กดสแกนครับปุ๊บผมจะสแกนเข้ามาในโทรศัพท์ของผมเองนะครับผมนะครับไซส์ก็เอาเป็น A4 ก็ได้เนาะนะครับ Solution นะครับ เอาเป็น High ไปเลยนะ600ไปเลยนะเอาชัดๆนะครับผมนะครับ แล้วก็ Image File นะครับเป็น JPG นะครับผมก็กด Start นะครับ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งอ่ะเจ้าตัวปรินเตอร์เนี่ยนะครับเขาจะทำการสแกนนะครับตอนนี้กำลังทำการสแกนอยู่นะเดี๋ยวดูว่าภาพจะออกมาที่โทรศัพท์ผมเนี่ยชัดขนาดไหนนะครับผม โอเคนะครับ รูปมาแล้วเนี่ยครับ คือเราใส่กระดาษไปไม่เต็มช่องนะ เราใส่ไปเป็น ตรงกระดาษตรงนี้มันไม่เต็มแผ่นนะครับ เวลาเขาสแกนเขาสแกนทั้งหมดนะครับผมนะครับ อันนี้ก็คือรูปที่เราสแกนนะครับ อันนี้ก็คือรูปที่ออกมานะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะ crop มันให้มันพอดีกับไฟล์เดิมได้นะครับ แบบนี้เนาะนี่ครับก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่รูปนี้เลยนะ ก็ถือว่าโอเคครับใช้ง่ายครับ เราจะให้มันสแกนไปออกในคอมพิวเตอร์ก็เสียบสาย USB นะครับ แต่นี่คือยุคสมัยนี้แล้วก็ส่วนใหญ่ใช้ก็ไม่ต้องใช้สายนะครับ ใช้ Wi-Fi แบบนี้ได้เลยนะ ก็โอเคนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยนะ ครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวเจ้าเครื่อง Epson All-In-One ของผมเครื่องนี้นะอันนี้คือผมซื้อมาใช้เองแล้วก็อันนี้แกะครั้งแรกเลยยังไม่เคยเล่นเลยนะ ไม่รู้ด้วยนะว่าเล่นยังไงนะครับ ก็มาเล่นพร้อม ๆ กันเนี่ยนะครับมา unboxing ให้ดูกันนะครับผมนะครับใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ ยุ่งยากนิดนึงตอนที่แกะเครื่องออกมา แล้วก็ต้องมาติดตั้งค่าครั้งแรกเนี่ยแหละครับผมนะครับ หลังจากตั้งค่าเสร็จแล้วตั้ง Wi-Fi นะครับ แล้วก็ต่อ Epson Connect เข้ากับในตัวระบบของตัวเครื่องเขาเนี่ยก็สามารถใช้งานระบบออนไลน์ได้อย่างเต็มที่แล้วก็สะดวกสบายมากนะครับ ไม่ต้องมีสายแล้วเดี๋ยวนี้นะครับผมแค่ต่อ Wi-Fi ในวงแลนเดียวกันกับในบ้านเราก็สามารถใช้งานได้ตลอดเลยหรือว่าจะอยู่ข้างนอกเนี่ยก็สามารถสั่งงานผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้ามาปริ้นที่ตัวเครื่องเราได้นะครับผมนะครับลองดูครับประมาณนี้เลยนะสำหรับ รีวิวคร่าวๆของผมนะสำหรับเจ้าตัว Epson นะครับรุ่น L14150 นะครับซึ่งตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมลังเลอยู่ 2 ตัวนะ จะมี L1300 นะครับกับ L14150 ซึ่ง L1300 เนี่ยมันเครื่อง 15,000 แล้วก็มี4สีเหมือนกันนะครับ4สีเหมือนกัน แล้วก็ในตัวนั้นอ่ะ เขาจะไม่มี All-In-One แบบนี้เขาจะเป็นเครื่องพิมพ์อย่างเดียวนะครับเป็น A3 นะครับแต่ตัวเนี้ยพิมพ์ด้วยสแกนด้วย แล้วก็มีหน้าจออะไรมันเล่นง่ายนะครับผมนะครับชอบมากเลยตรงที่หน้าจอเนี่ยมันทำให้เราควบคุมเครื่องได้ง่ายขึ้นนะครับผมนะครับก็ลองดูนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับพี่ๆที่กำลังดูเครื่องพิมพ์รุ่นนี้อยู่ หรือว่าลังเลอยู่แล้วก็มาดูคลิปก็ลองเอาไปตัดสินใจกันเอานะครับผมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ